สวัสดีพี่น้องนะครับ กับตอนเช้าที่น้ำบ่ทันได้อาบนะครับ น้ำบ่ทันได้อาบ ยายจ่มอยากกินลาบเทาว่าซั่น ก็เลยมาเก็บเทาให้ลาวครับ เดี๋ยวมาเก็บเทากันครับ นี่แหละครับ น้ำหม่องนี้แหละ ชุดก็บ่ทันได้เปลี่ยนครับ เพราะว่าน้ำบ่ทันได้อาบนะ เทาสวยมากนะครับ โอเค ขอตัวไปเก็บเทาก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมาอัดคลิปให้เบิ่งใหม่